ไปว่าเราไปเลยดีกว่าไม่ต้องรอนี่เรามีน้ำมี energy bar พร้อมใส่หน้ากากให้เรียบร้อยไปครับเพราะว่าถ้านอนกลัวนอนแล้วตื่นมามันเป็นตอนกลางคืนนะดิแล้วแบบอากาศมันจะแย่กว่านี้หุยมันต้องเข้าอีกกี่ checkpoint อ่ะมันถึงจะจบอ่ะนี่เราเล่นกันมานานพอสมควรแล้วนะเนี่ยเอาเรื่องจัดเลยเกมสเกลมันใหญ่อ่ะมันสวยมากเลยนะเนี่ยวิเราเดินขึ้นมาเรื่อยๆโดยที่แบบมันยังไม่มีป้ายไม่มีอะไรเลยนะก็คือแบบยังไงเนี่ยมันจะถึงหรือยังอ่ะใช่ทางนี้แน่นะอ๋อ คือจริงๆแล้วอ่ะเขาปีนขึ้นมาบนภูเขากันปะเอ้ยเขาขึ้นทางนี้ เราไปวิ่งอ้อมเหรอเอ้ยแต่มันก็ถึงเหมือนกันเว้ย <laughs> มาได้เวลาลุยของจริงแล้วไปครับมาเอ้ยบันไดเพื่อนๆรอด้วยเราต้องช่วยกันเอาตัวรอดวิโอ้โหมีพายุมาว่ะมองไม่เห็นเลยอ่ะต้องเปิดแฟลชเปิดไฟหน่อยนะอุ้ยมีพายุมาพอดีเลย advance กับ save advance ดิ abandon เหรอ stay out and stay alive ก็ต้องไปทางนี้ดิครับ โอ้โห ดูทางดิ กลัวปะล่ะกลัวปะล่ะ กลัวปะล่ะอุ้ยเพื่อน ฮัลโหล ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยเราเจอศพเพื่อนเราจะอาจจะเป็นศพต่อไป ฮึบเอามันโดดไม่ได้หรอผมขอลองอีกทีแล้วก็จะไม่ลองแล้วนะอยากไปอ่ะมันเกาะไปได้ปะ อึ๊บเฮ้ยไม่ได้ว่ะแล้วเราจะช่วยเพื่อนเราไงแต่เราต้องกลับไปทางปกติแล้วอะไปทางปกติแล้วกันโอ้แต่ถ้าเราล่วงอีกทีเราแตกเลยนะเนี่ยมันขึ้นมาถึงบนนี้แล้ว เฮ้ย เพื่อนเราไปตรงนู้นแล้ว เอาแล้วตรงนี้จะต้องปีนหน้าผา จึบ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 อ๋อตรงนี้ไปไม่ได้อ๋อต้องย้ายอ๋อตรงนี้มันเป็นน้ำแข็งอันที่มันแบบว่าไม่สามารถขุดขึ้นไปได้นะเอ้ยเท่จัดเลยปีนชึบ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 โอเค detach ออกไป เฮ้ยระวังมีหิมะถล่มเหรอจริงดิ นี่ไงตรงนี้แหละ อ้าว เวรกรรมหิมะถล่ม เฮ้ยหิมะถล่มมาโอ้โหแล้วเราไปทางไหนได้เนี่ยโอ้ยหลงทางเลยเราต้องเดินขึ้นไปข้างบนอะดิโอ้แล้วมันกลางคืนอีกอะเอาดีๆดึบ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  ฮึบปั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 บเฮ้ย อุ้ยจะตายแล้วเดินตกนิดเดียวเองโอเค อ๋อนู่น หลงทางเดินลงไปข้างล่างเฉยเลยอุ้ยเสียงเพลงมันระทึกจะถึงแล้วเหรอเอาดีๆไม่อะมันก็แค่บิวเราไปเฉยๆแค่นั้นนะโอ้ยเรื่องนี้เราเดินมันสันเขาแล้วเอาละครับเราจะเป็นคนไทยคนแรก ที่พิชิตทวีปแอนตาร์กติกาหรือเปล่า ยังไง มันระทึกเหลือเกิน Yeah you have made it Mount Vinson บวก50 coin โอ้ยมันแค่ยอดเขาเฉยๆยังครับต้องเดินตามทางไปเรื่อยๆเราแค่ เข้า achievement เฉยๆอะดิมันยังไม่ถึงจุดหมายของเรา Ice Ladder โอ้โห Ice Ladder ต้องกระโดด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 โอเครอบเดียวผ่านเราเหลือ2เราเหลือ 3% เราเหลือ 3% เราจะตายอีกรอบหนึ่งแล้วเราตายมารอบหนึ่งแล้วนะวิ่งไปตามเนินเขาไปครับ ไม่ชอบเลยเดินตอนกลางคืนน่ากลัว มีหมีมากัดเราปะเนี่ยสะพานโคตรน่ากลัวโดดโอ้โหเกือบไม่ถึงคือถ้าไม่ถึงเมื่อกี้ก็คือแตกไปครับมันไม่มีอะไรเพิ่มเลือดได้เลยหรอกินอะไรเพิ่มเลือดอ่ะ แล้วเรายังไม่เคยกิน Energy Bar เลยนะ ไม่เพิ่มเลือดเพิ่มแต่ Energy จริงๆอ่ะเฮ้ยมันจะตกปะเนี่ยเฮ้ยสไลด์ปุ๊บตายเลยนะเนี่ย เอาดีๆนะ ไม่เอานะบุ๊บบุ๊บบุ๊บแอะแอะอุ้ยโอ้โหเสียวเฮ้ยมองไม่เห็นเนี่ยเฮ้ยสว่างแล้ว ค่อยมองเห็นทางขึ้นมาหน่อยนะวิหนทางมันอีกยาวไกลเลยปะเนี่ยเฮ้ยผ่านอยู่ ไปครับตึ๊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 บ ดึบ อ้อเรียบร้อย <laughs> เกิดโคตรโคตรไกลโอ้โหเริ่มใหม่หมดเลยโอ้เสียดายเลย Energy Bar อยู่ไหนนี่จริงๆเขาเริ่มกันตรงนี้ Avalanche Hazard Row นะโอ้โห โคตรไกลครับโอเคกว่าจะเดินกลับมาถึงที่เดิมแล้วดู มาถึงตอนมืด โอ้ บ้าไปแล้วอ่ะดูดิมันยากมากเลยนะโอ้ กูแบบคือตกไปคือตายเลย เนี่ย เราจะไปยังไงอ่ะ โอ้ คือมันยากอ่ะมันยากเกินไปผมว่า อ่ะ ฮึบ ฮึบ โอ้โหเราต้องซูมออกเลยเฮ้ย เฮ้ยสว่างแล้วอ๋อ มันต้องเล่นแนวแบบ 2D หน่อย อ่ะ อันนี้เราต้องหมุนจอดีๆปึ๊บเดินบนเชือก ไปครับ ดึบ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  อ่ะ กระโดดลงไปชึบ ชึบ อันนี้แบบ 2D หน่อยเอ้ยมันเล่นอย่างนี้ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็หมุนจออย่างนี้ ให้มันแบบให้มันโอเคหน่อย โอเค ระทึกจัด แล้วก็หมุนจออย่างนี้กระโดดโอเค <laughs> ตัวไหลอะดิอันเนี้ย เฮ้ย ปึ๊บ ตัวไหลตัวไหลตัวไหล มีอย่างนี้ด้วยเหรอ ผมจะถึงข้างล่างยังเนี่ย ตัวไหลตัวไหล จึ๊บ ดึ๊บดึ๊บดึ๊บโอเค เฮ้ยมาถึงข้างล่างแล้วมีศพ <laughs> เย้ เรามาถึงแคมป์นี้แล้วมาถึงแคมป์นี้แล้ว เฮ้ย checkpoint แล้วเหลือชีวิตเดียว เย้เราถึงแคมป์ที่3แล้ว แล้วก็ไปได้ต่ออีกนะ <laughs> คือผมไม่รู้ว่าเกมนี้มันแบบสเกลมันค่อนข้างกว้างแล้วก็นานขนาดนี้นะแล้วเราก็เหลือแค่ชีวิตเดียวเท่านั้นเลยดิคือตัวเกมเนี่ยมันมีทั้งหมด4แคมป์ด้วยกันนะเรานี้เราอยู่แคมป์ที่3แล้วก็เหลืออีกแคมป์เดียวนะครับติดตามต่อใน part หน้าแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ